เป็นอีกหนึ่งผู้สนับสนุนใจดีให้กับเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 ค่ะสำหรับพีเมดคลินิกโดยคุณหมอมือหนึ่งเรื่องการทำศัลยกรรม เสริมจมูกแบบ open ด้วยกระดูกซี่โครงอ่อน คุณหมอต้นพีเมดคลินิก ที่ล่าสุดค่ะทางด้านคุณหมอต้นได้ต้อนรับสาวงามจากเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 ทั้ง 77 จังหวัด พร้อมได้ให้คำแนะนำเทคนิคคืนความอ่อนเยาว์ที่มาแรงที่สุดของพีเมดคลินิกอย่าง fat grafting การเติมไขมันหรือการฉีดไขมันปรับรูปหน้า ซึ่งทางด้านคุณหมอต้นพีเมดคลินิกถือเป็นคุณหมอผู้ที่เชี่ยวชาญในเทคนิคการเติมไขมันปรับรูปหน้า ซึ่งเทคนิคนี้เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่ต้องอาศัยประสบการณ์ในการพัฒนาฝีมือมายาวนานกว่าหลายปีค่ะ แถมงานนี้นะคะทางด้านคุณหมอต้นพีเมดคลินิกยังมีกิจกรรมสนุกๆให้สาวงามจากเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 ทั้ง 77 จังหวัดได้ present ตนเอง และให้สาวงามค่ะได้ create ไอเดียแบบสร้างสรรค์เชิญชวนคนที่อยากคืนความอ่อนเยาว์ให้กับตัวเอง ต้องมาเติมเต็มไขมันปรับรูปหน้ากับทางคุณหมอต้นพีเมดคลินิก งานนี้ค่ะสาวๆแต่ละคนนะคะ งัดเทคนิคมุกตลกร้องเพลง acting โชว์ความสามารถประชันแข่งขันกันแบบสนุกสนาน ที่ได้ทั้งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกันตลอดทั้งกิจกรรมเลยค่ะ ซึ่งสาวงามมิสแกรนด์ 2024 ค่ะ ผู้ที่ present ได้โดนใจคุณหมอต้นพีเมดคลินิก จะได้รับรางวัลมูลค่ากว่า 20,000 บาท แต่งานนี้ค่ะทางด้านคุณหมอต้นพีเมดคลินิกนะคะ กลับมีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษให้กับสาวงามจากเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 ทั้ง 77 จังหวัด ด้วยการมอบรางวัลพิเศษมูลค่า 10,000 บาทให้กับทุกๆ คนค่ะ งานนี้ทำเอาสาวงามมิสแกรนด์ 2024 ทั้ง 77 จังหวัด ปรบมือกรี๊ดสนั่นให้กับความใจดีของคุณหมอต้นพีเมดคลินิกกันเลยทีเดียวค่ะ
ผมหมอต้นปิยพลนะครับก็เป็น Head Director ของ พีเมด คลินิก นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับที่ทาง พีเมด คลินิก เราเนี่ยก็ได้มีการจัดร่วมกับทางมิสแกรนด์นะครับเนาะได้รับเกียรติจากทางคุณณวัฒน์แล้วก็ทางผู้บริหารให้เป็นสปอนเซอร์หลักนะครับเป็น grand sponsor ของมิสแกรนด์ในปี 2024 นี้นะครับฝากทุกคนช่วยกันเชียร์นะครับน้องๆมิสแกรนด์ทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้ติดตามทาง พีเมด คลินิกของเรานะครับแล้วก็ทางมิสแกรนด์ด้วยกันนะครับนวัตกรรมนะครับก็คือทาง พีเมด คลินิกของเรานะครับก็มีหลักๆที่เด่นๆของเราก็คือทำศัลยกรรมจมูกด้วยซี่โครงตัวเองนะครับแล้วก็เรื่องของการเติมไขมันนะครับการเติมไขมันเนี่ยเราทำมา10 กว่าปีแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยตัวไขมันเนี่ยจริงๆเราก็มีความปลอดภัยพิสูจน์แล้วว่าติดได้นานนะครับแล้วก็ได้ผลดีด้วยนะครับเรื่องของการเติมเต็มแล้วก็ด้วยเรื่องช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วยนะครับช่วยให้เติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปอย่างเช่นพวกใต้ตาร่องแก้มขมับหน้าผากนะครับแล้วเรื่องของผิวด้วยคือช่วยให้ผิวดีขึ้นนะครับฝ้าจางลงรูขุมขนแคบลงแล้วก็ทำให้ผิวนุ่มขึ้นกระชับขึ้นนะครับนวัตกรรมใหม่ของเราอะนะครับโดยปกติสมัยก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าการเติมไขมันอาจจะบวมค่อนข้างเยอะแต่ด้วยตอนหลังเนี่ยมันมีเทคโนโลยีใหม่ทำให้การเติมไขมันอ่ะหนึ่งก็คือยุบบวมไวขึ้นนะครับทำให้การบวมช้ำใช้เวลาน้อยมากดังนั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องพักฟื้นนานนะครับเทรนด์ปี 2024 นี้นะครับเนาะการทำศัลยกรรมเนี่ยก็ณวันนี้ความต้องการในการทำศัลยกรรมก็ไม่ได้ลดลงนะครับเพราะว่า คนเราก็ไม่อยากจะหยุดสวยนะครับดังนั้นน่ะก็คือมันก็มีการพัฒนานวัตกรรมในหลายๆมิตินะครับความละเอียดก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นน่ะเคสที่จะมาเนี่ยมันก็จะเป็นเคสที่ค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องใช้ประสบการณ์นะฮะแล้วก็ใช้เทคนิคค่อนข้างเยอะนะครับครับก็จะมีการอัปเดตทางพีเมดของคลินิกของเราก็จะมีการอัปเดตเทคนิคใหม่ๆเรื่อยๆตลอดปีนี้นะครับเนาะก็คือการเติมไขมันด้วยเทคนิค Reju Fat นะครับตัวนี้มันจะมีเป็นการเติมไขมันที่ทำให้การติดของไขมันดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้หนึ่งก็คือบวมช้ำน้อยนะครับแล้วก็ ทำเสร็จเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างเร็วนะครับก็ไม่ต้องพักฟื้นนานแล้วก็ทำให้ไขมันติดดีมากขึ้นคลินิกของเรานะครับอยู่ตรง5แยกลาดพร้าวนะครับ <laughs> ของเราเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆ BTS หมอชิดนะครับแล้วก็ตรงใกล้ๆเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับเดินทางสะดวกสามารถที่จะขับรถมาได้ทุกช่องทางก็สามารถมาได้สะดวกนะครับยังไงก็ติดต่อทางคลินิกเพื่อเข้ามารับบริการได้เลยครับ